เลขตรงๆนะคะ ครูเปิ้ลมองเห็นเป็นแปดเจ็ดสี่สามครูเปิ้ลก็จะซื้อแปดเจ็ดเจ็ดแปด สี่สามสามสี่เนี่ยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะคะกับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้นะคะเกี่ยวกับปฏิทินหลวงปู่ไข่นะคะ วัดบพิตรพิมุขหรือวัดเชิงเลนนะคะ พอดีว่างวดที่ผ่านมาวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ ครูเปิ้ลไปทานอาหารเย็นที่วันที่ สิบห้า นะคะ แล้วก็กลับมาก็ ขึ้นไปนอนเลยนะคะ ลืมนะคะ กะว่าจะ กางปฏิทินแล้วก็อัดคลิปให้ทุกคนนะคะ ให้แฟนๆดูนะคะ แต่ ปรากฏว่าหลับเพลินลืมเลยค่ะ เช้ามาก็ไม่ได้หยิบปฏิทินอะไรเลยรีบแต่งตัวไปทำงาน แล้วจังหวะตลอดเลยค่ะ เวลา งวดไหนที่ลืมอัดคลิปนะคะ งวดนั้น เลขจะตรงทุกทีเลยค่ะ ก็เลยต้องขออภัยแฟนๆด้วยนะคะ ไม่ได้อัดคลิปลงนะคะ แต่ก็จะมาเล่าแชร์ให้ฟังนะคะ ก็ครูเปิ้ลก็ถูกนิดหน่อยนะคะ เลขมันตรงเดี๋ยวจะให้ดูคลิปนะคะว่า เอ่อเลขมันตรงยังไงนะคะ ต้องขออภัยจริงๆสำหรับเอ่อที่ครูเปิ้ลคิดว่า เลขเลขมันเวลาที่ครูเปิ้ลอัดคลิปมันเกี่ยวไหมคะ เป็นไปได้ไหมคะว่าดวงของ ทุกคนมันจะมา เหมือนมันมา มันไม่ไม่ไม่เป็นดวงของทุกคนนะคะ และเวลาจะถูกก็เหมือนจะให้ครูเปิ้ลถูกคนเดียวนะคะ จริงๆก็เห็นงวดไหนที่ครูเปิ้ลลืมแชร์นะคะ งวดนั้นจะถูกแต่งวดไหนที่ครูเปิ้ลแชร์ก็ ก็จะบอกเลขไม่ถูกอะค่ะปฏิทินก็จะไม่ถูกก็งงเหมือนกันนะคะ ก็อยากจะมาแชร์ฟังตื่นเต้นนะคะ ก็งวดนี้ก็ถูกไปแต่นิดหน่อยนะคะ เพราะว่า เคยซื้อแต่กลับถูกนะคะ ก็เลยไปเบิ้ล เลขกลับเยอะ ส่วนเลขตรงๆเนี่ยงวดนี้มันตรงเป๊ะเลย กลับซื้อน้อยก็จะได้เพียงนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวไปดูปฏิทินกันค่ะ นี่นะคะ ปฏิทินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วัดบพิตรพิมุขวรวิหารนะคะ หรือวัดเชิงเลนนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นะคะ งวดวันที่ สิบหก นะคะ สิบหก กุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ เลขตรงๆนะคะ ครูเปิ้ลมองเห็นเป็นแปดเจ็ดสี่สามครูเปิ้ลก็จะซื้อแปดเจ็ดเจ็ดแปด สี่สามสามสี่เนี่ยนะคะ แต่ทุกครั้ง ปฏิทินปีที่แล้วนะคะ เลขจะออกแบบ กลับนะคะ ก็คือจะสมมติว่าเลขโชว์อย่างเงี้ยมันก็จะออกเจ็ดแปดอะไรเงี้ยนะคะครูเปิ้ลก็เลยซื้อ เลข ซื้อสามสี่เยอะกว่านะคะ แล้วก็ซื้อสี่สามนิดเดียวก็เลยถูกนิดเดียว แต่ไม่เป็นไรถือว่าดวงเรามีแค่นี้นะคะ ครูเปิ้ลไม่ได้ดูปฏิทินตอนก่อนไปทำงานเลยนะคะ ดูล่วงหน้าก็ไม่ได้ดูเลย ไม่ได้ดูเหมือนผู้ชมเนี่ยแหละค่ะ แล้วไปถึงที่ทำงานก็ ลืม ก็เลยโทรหาพี่สาวให้ถ่ายรูปส่งมาทางไลน์ให้หน่อย ก็เลยมีดวงอยู่นิดนึง ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ เป็นไงคะเลข ตรงเป๊ะเลยใช่ไหมคะ แล้วนานๆจะตรงทีนะคะ ก็ ถ้าใครขอเลขนะคะ ขอลอตเตอรี่ก็กดติดตามไว้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย